เข้าติด แปลปกฉลากต่อต่อกันมา สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็จะนำเรื่องราวของ ปกฉลากมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็กดติดตามคำว่าติดตามด้านขวามือนะฮะใช้นิ้วจิ้มลงไปให้หายเป็นสีแดง จากนั้นก็กดไลค์โชว์นิ้วโป้งขึ้นแล้วก็กดแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะฮะแล้วด้านขวามือ ก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับตามฟังก์ชันนะฮะคุณผู้ชม จะมีปุ่ม Super Thanks นะฮะให้กดแล้วก็กดเข้าไปนะครับเพื่อสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะก็จะหาข้อมูลนะครับมาฝากในส่วนของเรื่องตัวเลขก็ดีนะฮะ แล้วมีความรู้เสริมเข้าไปอีกนะครับเป็นชั้นเลยนะฮะคุณผู้ชม จากนั้นนะฮะก็เลื่อนไปที่ปุ่มรูปกระดิ่งนะครับ ก็กดติดตามไว้นะฮะกดรูปกระดิ่งนะครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะฮะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะฮะเวลาหนูลงคลิปวิดีโอไปคลิปวิดีโอก็จะไปแจ้งเตือนที่หน้าฟีด YouTube ของทุกท่านนะคุณผู้ชม ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ เอาละครับมาดูในเรื่องของปกฉลากกันบ้าง ในส่วนของปกฉลากก็จะไปเกี่ยวข้องในส่วนของ วัน ต่อต้านนะครับ สิ่งเสพติดโลกนะครับ คำนี้นะครับอ่านบ่อยไม่ได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวคลิปวิดีโอติดเหลืองนะครับขอใช้ เป็นคำ ที่นะครับ เป็นบางครั้งนะคุณผู้ชม แล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับ สังเกตดีๆนะครับตรงนิ้วมือนะครับก็เหมือนสัญลักษณ์นะฮะเหมือนรูปคนนะครับคุณผู้ชม ถ้าเรามาสังเกตดีๆจะมองไม่เห็นนะครับตรง จะมีนิ้วก้อยนะครับนิ้วนางนิ้วชี้นิ้วกลางนะฮะตามนั้นเลยนะครับถ้ามองดีๆนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะนะครับแปล ออกจากภาพนะครับก็ได้อีกนะฮะ ก็นะครับในเรื่องของ สิ่งเสพติดนะครับ ก็ขอฝากนะครับน้องๆนะครับอันนี้เป็นเพียงคำแนะนำนะครับ ก็ จะนำไปปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็ขึ้นอยู่กับตัว น้องๆเลยนะคุณผู้ชม สำหรับนะครับผมเองนะครับไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้นะครับไม่เคย ทำให้ชีวิตเราเจริญขึ้นนะครับ มีแต่ทำนะครับ ผลเสียนะครับต่างๆตามมาอีกมากมายนะครับคุณผู้ชม ก็ดูตามสื่อก็ได้นะครับทุกวันนี้นะครับ อะไรเกิดขึ้นมากมายนะครับแล้วก็ ถ้าใครคิดทำสิ่งเหล่านี้นะครับก็ไม่ พ้นนะครับเวรกรรมมีจริงนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับ สื่อโซเชียลนะครับทุกคนมีอยู่ในมือนะครับไม่มีใครหนีพ้นนะครับถ้าใครทำอะไรไว้นะฮะคุณผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวผมพาไปดูและไปวิเคราะห์พร้อมๆกันเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนจะไปแปลปกฉลากเดี๋ยวผมพามาดู ในส่วนของปกฉลากครั้งก่อนที่ไปเกี่ยวข้องในส่วนของ นะครับในเรื่องของตาโขนจังหวัดเลยนะฮะคุณผู้ชม ก็มีตัวเลขนะครับด้านท้ายปกฉลากนะฮะไปวิ่งเข้านะฮะ ในส่วนของที่วิ่งเข้า ก็คือตัวเลขตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือ30นั่นเองนะฮะนี่นะครับ ขออนุญาตนะฮะเขียนลงกระดาษเพื่อความชัดเจนนะครับและดูง่ายขึ้นนะฮะ องค์ประกอบจากภาพนะฮะ ก็จะมีในส่วนของเป็น นิ้วมือนะฮะ แล้ว ตรงนิ้วมือถ้าสังเกตดีๆนะครับก็จะมีคน นิ้วมือนะครับก็แทนด้วย5นะฮะ คนก็แทนด้วย6แล้วก็จับคู่ออกมานะฮะก็จะเป็น ในส่วนของ5แล้วก็6แล้ว6แล้วก็5จากนั้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของวัน ที่ไปเกี่ยวข้อง ในส่วนของเรื่องของ นะครับที่ผมบอกไว้เบื้องต้นก็คือในส่วนของตัวเลขที่เกี่ยวข้องก็คือ26จะสังเกตว่า6จะไปสัมพันธ์นะฮะกับตัวเลขของ คำว่าคนนะฮะ ตอนนี้ก็จับออกมาเป็น26แล้วก็62นะครับ แล้วตัวเลขด้านล่างนะครับที่มองเห็นไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ก็จะมีในส่วน ของเป็นรูปคนเยอะเลยนะฮะที่เป็นรูปสีฟ้าๆนะครับ เรียงเรียงแล้วเป็นนะฮะ x ตัว xx ทับลงไปนะครับก็คือ xx นี้นะครับเป็น ในส่วนของตัวเลขนะครับในของฉลากนะฮะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะฮะสวัสดีครับ